วันนี้นะคะ คุณผู้ชม เราจะทอดกุนเชียงนะคะ เนาะ ทอดกุนเชียง ทอดกุนเชียงกินกับข้าวผัดเนาะค่ะเนาะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เฮาเตรียมทอดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังทอดอยู่นะคะ ทอดยังไงก็ได้ ไม่ให้เขาไหม้นะคะ ทอดไม่ไหม้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวสักพักค่อยมาดูกันอีกนะคะ กุนเชียงเราทอดเสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาเด้อค่ะ คนละจานเนาะค่ะเนาะ ร่วมชมไปด้วยกันนะคะ ว่าจุดจบเรื่องนี้จะเป็นแบบใดนะคะ ตอนนี้เรารวนหมูอยู่นะคะ ว่าสิฮอดขั้นตอนใดเนาะค่ะ ว่าผลสุดท้ายมาจะเป็นเมนูอะไรนะคะเนาะ คอยเบิ่งไปนำกันนะคะ ให้เรารวนหมูสุกก่อนนะคะเนาะ ยังจะมีหมูยออีกนะคะเนาะ ยังมีผักบุ้งอีกนะคะ มาถ่าเบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นเมนูอะไรเนาะ นี่คือผักบุ้งนะคะ พวกเราเอามาทอดเนาะค่ะ ทอดไปกินกับยำหมูนะคะ นี่ยำหมูของเราเนาะค่ะ ใส่กะทิด้วยนะคะเนาะ รสชาติแซ่บนะคะ สุดท้ายก็มาเป็นเมนูยำหมูนะคะ เราใส่ฮอทดอก ใส่กะทิด้วยนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติสามรสนะคะ หวาน เปรี้ยว เค็มนิดๆ นะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวได้เด้อค่ะ คนละจานละจานเนาะค่ะ ก็ใส่หอมแดงไปด้วยนะคะ ใส่หอมสดไปนำเนาะค่ะเนาะ ปรุงเหมือนยำนี่แหละค่ะเนาะ แต่เฮ็ดแบบรสชาติกินกับข้าวเหนียวนะคะ ส่วนข้าวผัดเรานะคะ กินกับกุนเชียงนะคะ ข้าวผัดเนาะค่ะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปให้พวกเรานะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำคลิปด้วยนะคะ จั่งใดขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ